สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพ กระผมอดิศรเพียงเกต และสุธรรมแสงประทุม ขอต้อนรับท่านทั้งหลายเข้าสู่รายการ ตรงไปตรงมา ประจำวันอังคารที่ 8 พฤษภาคม 2555 คุณสุธรรมครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
มีเรื่องเศร้าสลด ที่ผมอ่านข่าววันนี้นะครับ ดิ่งนรกชั้น 68 ใบหยก 3 ศพครับ
ตึกใบหยกครับทราบว่าคนงานเนี่ยนะครับ ขึ้นไปติดตั้ง อะไรไม่ทราบนะครับชั้น 60 ติดสติ๊กเกอร์โฆ
สติ๊กเกอร์ ไปติดสติ๊กเกอร์ข้างนอกไงครับ
ษณานะครับชั้น67 68บังเอิญไอ้เครื่องไม้เครื่องมือ ที่ไปใช้เนี่ยนะครับเกิด ที่นั่งร้านอ่ะ เกิดพังขึ้นมาน่าสงสารมาก
นั่นสิมันก็เศร้าสลดใจมาก
เสียชีวิตไป3 ศพ
3 ศพนี่เป็นคนอีสานบ้านผม
ครับ
คนจังหวัดกาฬสินธุ์2 คน
ถูกต้อง
ศรีสะเกษ ผมก็เศร้าสลดการทำมาหากินของพี่น้องนะครับ
นี่คือชีวิต ของคน
บาดเจ็บอีก2 คน
นี่คนดีนะครับคนดิ้นรนทำมาหาเลี้ยงชีพ
ครับ
ต้องประสบชะตากรรมแบบนี้ผมอยากเรียกร้องไปเรื่องระบบ
ไม่ตกนี่ทำไมไม่เป็นอภิสิทธิ์กับสุเทพวะ
<laughs> นั่นตกจากอำนาจแต่ว่า
ให้ มันตายไปเลยเนี่ยฮะคนดีทำไมต้องตายกรรมกรนี่ผู้สร้างโลก
ยังเสียงดีอยู่ยัง ใช
นะครับผมอยากให้เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องนะครับลอง
่
ทำเรื่องนี้เป็นจริงเป็นจังสิ
ครับ
อย่าเผลอเลย
ใช่
หมวกกันน็อกนี่ไม่ใช่ล้มแล้วค่อยมาใส่นะครับ
ถูกต้อง
ทุกอย่าง safety ในการขับรถยนต์
คือ ป้องกัน
ฮะอันนี้ได้ทราบข่าวว่าไม่ได้ safety เท่าที่ควร
ใช่ครับ
เครื่องไม้เครื่องมือก็ไม่ได้ตรวจสอบ68 ชั้นนะครับ หล่นลงมานี่ครับอยู่แถวไอ้ชั้นไหนไม่รู้ที่ไดกอล์ฟก็มีที่สระว่ายน้ำก็มี
สูงมาก น่า ครับ
แหลกเหลวหมดเลยครับ อีก2 คนก็โอ้เกาะไว้ทัน10 นาทีนานมากนะครับ
ถูกต้องครับ
กว่าจะทุบกระจกเอาคนออกมาได้
น
ครับ
ี่
เทคโนโลยีสูง สูงลักษณะอย่างนี้มันต้องพร้อมนะครับ
ทุกอย่างครับ
ก็แสดงความเสียใจกับพี่น้องบ้านเฮาเด้อครับเด้อ
ถูกต้องครับ
ลูกเต้ามาเฮ็ดงานอยู่กรุงเทพกรุงไทย สิส่งเงินไปให้พ่อให้แม่
ครับ
วันนี้มาประสบอุบัติเหตุตายไป
ก็ฝากคุณพันเลิศช่วยดูด้วยนะ
ครับให้เป็นอุทาหรณ์สอนใจ ครับ
คุณพันเลิศไพหยกใบหยกก็พักพวกกัน แล้วก็ผมคิดระบบเรื่องความปลอดภัยในประเทศไทยเป็นเรื่องใหญ่มากครับจี้ลงตรงไหนก็มีจุดอ่อนทั้งนั้น น้ำท่วม ลงมาเกิดปัญหาอย่างหนึ่ง ภัยแล้งขึ้นมาเกิดปัญหาอีกอย่างหนึ่งแก๊สรั่ว ในขนาดเขตนิคมอุตสาหกรรมนะครับ เขตนิคมอุตสาหกรรมนั้นหมายความ security ต้องดีที่สุดแต่จี้ลงไปปั๊บเปื่อยตรงนั้น ฝนตก แล้งอยู่ไม่กี่วันนะแล้งเกิดปัญหาอย่างหนึ่งฝนตกลงมาทางเหนือเห็นไหมครับ กลายเป็นน้ำท่วมฉับพลัน
ระบบของเราเป็นระบบอลุ่มอล่วย เมื่อเช้าผมมาที่อิมพีเรียลเนี่ย
ครับ
ทำทีเป็นกั้นไม่ให้เข้านะ พอเห็นรถเราก็โค้งปั๊บเปิดเลยแล้วมันกั้นทำไม แหมผมว่ามันถ้าตรวจสอบนะ
เน้นรูปแบบ เน้นรูปแบบไม่ได้เน้นเนื้อหาสาระนะครับ
ครับ ถ้าเป็นประเทศสาธารณประชาธิปไตยประชาชนลาวเนี่ยนะครับ
ครับ
ไฟแดงเขาเรียกว่าไฟอำนาจนะ สี่แยกไฟแดงเลยไฟอำนาจ
ไฟเสื้อแดงเนี่ย
แดงต้องแดงแดงต้องหยุด
อ๋อถ้าแดงมา
นะครับถ้าไม่หยุดลงโทษทันตาเห็น
แดงมาอำมาตย์ต้องหยุด
มันก็ควรเป็นงั้นแต่ของเรานี่พอเหลืองไปได้ ไอ้เขียวไปได้อยู่แล้ว
เหลืองนี่อันตรายที่สุด
เหลืองอันตราย
ถ้าปล่อยให้เหลืองไปนี่อันตรายที่สุดจะไปชนข้างหน้าแน่นอน
เพราะนั้นการเคารพกฎหมายของเรานี่
ครับ
stop ไปว่าหยุด
แดงต้องหยุด
อยู่ต่างประเทศผมเห็น
ใช่
ไม่มีคนทำไมหยุดว่ารถอ่ะ stop แต่ของเรา stop แปลว่าไปครับ
นั่นนะ
หมวกกันน็อกประเทศลาวเขาเรียกว่าหมวกกันกระทบ
อภิสิทธิ์ อ๋อ
ไม่ได้ใช้ทับศัพท์ของฝรั่งนะครับ
ครับครับ
หมวกกันกระทบ
ไม่ใช่อยู่บนรถกรุณาจับลาว จับลาวลาวหนีกันหมดเลยนะ
ราวราวรอเรือ
ลาว
ผมตีปากคนมาหลายคนแล้วนะพูดแบบคุณเนี่ย
เอาอย่างนั้นเหรอโอ้ย
ผมอยู่ธรรมศาสตร์นะ
ก็
มา ดูถูกว่าผมเป็นบักเสี่ยวอย่างนู้นอย่างนี้
อย่างนั้นเหรอ
คือเสี่ยวนี่เพื่อนรักเพื่อนใคร่เพื่อนร่วมเป็นร่วมตายกันแต่ใช้ในทางที่ผิดที่เหยียดหยามไง
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ผมก็เลยเอากำปั้นไปไว้ที่ปากมันเลย
อย่างนั้นเหรออย่าทำอย่างนี้กับผมอย่าทำแบบนี้กับผมนะเท้าผมก็ไหว
หลายทีแล้ว <laughs> คือหนึ่งที่เราคุยกันนะอย่าเหยียดหยามกัน
ถูกต้องครับ
อย่าเหยียดหยามภาษาถิ่น
เข้าใจครับ
คนใต้พูดใต้คนเหนือพูดเหนืออีสานพูดอีสาน
ใช่
ไปทางระยองก็พูดแบบระยอง
แบบเนอ
ยาวหรือสั้นแล้วแต่จังหวัดจันทร์แล้วไปทางกาญจนบุรีสุพรรณก็เป็นภาษาของเขาอย่าได้ดูถูกเขาพี่ไทยอย่าทำตนว่าตัวเองใหญ่กว่า
ถูกต้องครับ
ความจริงแต่ก่อนไทยไม่มียอยักษ์นะครับ ไม่มีปีมีคุยเลยครับอยู่ๆก็ตั้งประเทศไทยยะขึ้นมา <laughs> ไปข่มไปขู่ไปทำให้คนอื่นเล็กกว่าอย่าทำอย่าลิทำนะ
ของคุณนั่นแหละพูดเนอะ
มึงว่ากูเนอหรือมึงก็พูดเนอ
เมืองกันเนอะ
แม่กรุงเทพพูดไม่เหมือนใครเลย
ก็ตรงนี้ครับก็ชี้ให้เห็นว่าปัญหาต่างๆก็ต้องช่วยกันด้วยให้เกียรติกันนะครับให้เกียรติกันฝ่ายค้าน
ครับ
ทราบว่าเมื่อวานนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะเพิ่งตื่น ไประยอง เขาเกิด สารเคมีรั่ว
ไม่สสเขาก็เป็นสสประชาธิปัตย์
ไอ้นี่ก็ขวางทุกเรื่องขวางการเยียวยา
ไม่ไอเนี้ย สงสัยจะเยียวยาโรงงานเดี๋ยวมันขวางนั่นเนี่ย
ขวางอีกขวางอีก
ไอชื่ออะไรปิตุเดชะ แล้วก็
ไอ้แปลงสาธิตของการขัดขวาง
สาธิตแปลปิตุเดชะ คือไปเถอะครับก็ไปแสดงพลัง
ดีดีไปช่วยพี่น้อง
ช่วยกัน ไปบอกว่าการเรื่องอุบัติเหตุเรื่องความปลอดภัยต้อง safety ต้อง 100%
ถูกต้อง
ไม่ใช่ว่าต่อรองกันได้
เพราะสมัยคุณเนี่ยเขาปิดโรงงานกันมาตั้งนานนะสมัยนั้นเนี่ยการลงทุนกระทบมากเพราะว่าเรื่องมาบตาพุดนี่แหละเรื่อง
แล้วก็
safety zone นี่แหละแล้วก็ออกมากลายเป็นอย่างนี้แหละคุณไปดูสิครับว่าผลงานคุณเป็นอย่างไรนี่นายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะนะตรงนี้ก็เป็นเรื่องสำคัญ อีกเรื่องหนึ่งท่านผู้มีเกียรติที่เคารพครับ เรื่องปัญหาข้าวของราคาแพง ซึ่งพรรคประชาธิปัตย์กำลังสร้างกระแสแพงทั้งแผ่นดิน แล้วก็ออกมาโจมตีไปทุกส่วนแล้วครับโจมตีปลัดกระทรวงพาณิชย์คือคุณยันยงพวงราชโดยนายชวนนท์ไอ้นนทุกเนี่ย
ไม่ได้เป็นผู้แทนใช่ไหมเนี่ย
ไม่ได้เป็นผู้แทนเป็นโฆษก
เป็นผู้ใหญ่บ้านไม่ได้ใช้สอใส่เกลือกมาทุกเรื่องเลยนะ
ก็พยายามสร้างผลงานด้านลบ
โอ้ ขนาดเป็นผู้แทนไม่ได้มึงจะไปทำอะไรได้วะ
<laughs> เป็นเหรอ
ประชาชนไม่รับรองเลยไปใหญ่โตที่อื่นได้ไง
นั่นน่ะสิก็ออก
เนี่ยรองโฆษกของพรรคประชาธิปัตย์คนหนึ่งก็เป็นลูกชายคมช.ไง
ก็สอบตกเหมือนกัน
ก็ตอบตกเหมือนกันพวกนี้
หลักสี่สู้ลูกพี่เนาะไม่ได้
นิยม ไม่ได้
สู้ลูกพี่เนาะไม่ได้ไอ้นั่นก็
ครับ
แป๊วแป๊วออกมาสร้างมลภาวะทางเสียง ทางหูให้กับสังคมอยู่ทุกวันไอ้ชวนนท์ก็อวดดีเรียกร้องให้ปลดประหยัด ปลัดยันยงพวงราชซึ่งเป็นปลัดกระทรวงพาณิชย์มาตั้งแต่พรรคประชาธิปัตย์แอบไปจัดตั้งรัฐบาลในค่ายทหารมา
พรรคประชาธิปัตย์ไม่มีปัญญาดูแลกระทรวงพาณิชย์มอบให้พรรคภูมิใจตายไปเป็น
ไปดูแล
เอาคนแถวรัชดา ทำกิจการค้าอย่างหนึ่งไปเป็นรัฐมนตรีพาณิชย์
ครับ และชวนนท์นี่ก็อวดดีแกว่งเท้าไปหาแกว่งปากไปหาเท้าท่านปลัดยันยงพวงราช
ว่ายังไง
ท่านปลัดก็ได้ตอบโต้เรียกร้องให้ปลดปลัดอ้างว่าให้ข้อมูลไม่ตรงกับรัฐบาลนะครับนายยันยงพวงราชในรุ่นพี่ผมนะคนนี้จบนิติศาสตร์จุฬา
โอ้นิสศาสตร์จุฬาเก่งใช่ไหมครับ
ก็หลายคนก็ใช้ได้
จรัญ ภักดีธนากุลนี่ใช่ไหม
นั่นก็เคยเรียนมาเหมือนกัน
<laughs> ผมก็เหมือนกันนิติศาสตร์ธรรมศาสตร์หรือนิติศาสตร์ที่ไหนเนี่ยไม่มีความสำคัญเรื่องสถาบันเป็นแต่เพียงว่าคุณจบนิติศาสตร์มาคุณ
เข้าใจ ใช้หลัก
มีหลักกฎหมายที่ครูบาอาจารย์สอนไหมกฎหมายย้อนหลังเนี่ยคุณตัดสินได้ยังไงกฎหมายเหมาเข่งคุณตัดสินได้ยังไงกฎหมายที่เกิดจากรัฐประหารเนี่ยคุณยอมรับเป็นกฎหมายได้ยังไง
ถูกต้อง ถูกต้อง
นี่ต่างหากไม่ว่าจบที่ไหนถ้าเป็นเกลือรักษาความเค็มนี่ผมยกย่องทั้งนั้น
นี่ ครับผมครับผมเอาละคนนี้จบ
นะครับ จะพูดเรื่องอะไร
คนนี้จบนะอนุญาตให้เขาจบไปละจุฬา
เอาจบจุฬาผมก็เรียนจบเหมือนกันจบปีเดียวจบเลย
โอเคครับ ท่านเจอกับผมนี่เจอกันในลิฟต์
ผมไปเรียนปริญญาโท
ท่านกำลังไปแล้วผมกำลังกลับ <laughs> ผมกำลังหนี
ผมไปเรียนปีเดียวแล้วนั้นผมเข้าป่าดีกว่า
อย่างนั้นเลยครับไปจบที่โน่น
ไปจบที่โน่นวรรณศาสตร์ดุษฎีบัณฑิต
ทุ่งไหหิน University
ตรงไหน
นายยันยงพวงราชปลัดกระทรวงพาณิชย์ เปิดเผยว่า ตัวเองต้องการเรียกร้องให้นายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์พิจารณาปลดนายชวนนท์อินทรโกมารสุตนี
โอ้โหเอาเลยเว้ย่
ไอ้นนท์ทุกเอ้ยเจอของแข็งกันแล้วละน้องเจอกระดูกหมูกันแล้ว
โอ้ย เจอเลย
<laughs> โฆษกพรรคประชาธิปัตย์ออกจากตำแหน่ง เนื่องจากทำหน้าที่ไม่ถูกต้องและเป็นธรรม โดยเฉพาะการเสนอข้อมูลสินค้าแพงทั้งแผ่นดิน เพราะความเป็นจริงนั้นสินค้ามีทั้งถูกและแพง จึงอยากให้ระบุให้ชัดเจนว่าสินค้าชนิดไหนที่ปรับราคาสูงขึ้นไปสำรวจที่ไหน และคนสำรวจนั้นมีความรู้ด้านการสำรวจราคาหรือไม่ เคยจ่ายตลาดมาก่อนหรือไม่ เช่น ถั่วฝักยาวบอกว่ากิโลกรัมละ80 บาท เป็นของเดือนพฤษภาคม 2555 แต่กลับนำตัวเลขเดือนเมษายนปีที่แล้วมาเปรียบเทียบ